หินกรีนอเวนเจอรีนค่ะ หรือที่คนทั่วไปจะรู้จักกันในชื่อหยกออสเตรเลียนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นหินที่ดีมากทีเดียวในเรื่องของการค้าการขายอีกชนิดหนึ่งค่ะ เสริมสิริมงคลนะคะ แต่เหนืออื่นใดเป็นหินที่เสริมสร้างพลังใจอย่างมากด้วยค่ะ เสริมให้เรามีกำลังใจที่ดีนะคะ ฟื้นฟูเราจากการเจ็บป่วย การที่เรานอนอยู่นานๆ หรือเคยสูญเสียนะคะ อย่างเช่นเสียอวัยวะใดไปก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ แล้วเรารู้สึกท้อแท้ผิดหวังนะคะ สวมใส่หินกรีนอเวนเจอรีนติดตัวเอาไว้แล้วเนี่ยจะฟื้นฟูพลังใจของเราได้ดี จะช่วยให้เราเนี่ยมีความหวังมีกำลังใจขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้ารวมกับหินโรสควอตซ์แล้วแล้วก็กรีนอเวนเจอรีนกับโรสควอตซ์เนี่ยจะบำบัดในเรื่องของระบบทางเดินหายใจ เหมาะสำหรับคนเป็นโรคภูมิแพ้ได้ดีอีกด้วยค่ะ สนใจสั่งซื้อหินสีและสินค้าด้านความเชื่อต่างๆ ติดต่อ Easy Shopping Online ตามเบอร์โทรและเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ